เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ผมมีท่านผู้ชมจากทางบ้านเขาจะมาอวดอะไรเดี๋ยวลองสัมภาษณ์ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมคิงครับชื่อจริง
นำ
อมรินทร์อัศวเทวนันท์ครับผม
อืม
อ่าครับทางนี้แหละครับ
ครับผมก้องครับก้องเกียรติศิริกุลครับ
อืมใช้คำนำหน้าเป็น
ไอ้ครับ
อ๋อ อ่าเออได้
ได้ครับ
เอออ่าครับอ่าช่วยแนะนำหน่อยครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ก็ผมทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับงานวางระบบ อ่าไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศ ซี ซี ที วี อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋
อื
ครับผม
อใกล้เคียงเพื่อนผมเลยเพื่อนผมว่าทำงานวาระเบิดอยู่
ม
วันละเบอร์
เออ
วันละเบอร์คืออะไร
เบอร์ละวัน
คุณ อ๋อเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะคุณแล้วส่วนคุณก้องอะครับ
อ๋อ
ก็เป็นบริการดเอกชนนะครับรปภรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคล
อ๋อ
อืม
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
อ๋อเรียกเรียกกันจริงๆว่าคือ
อ๋อ ยา
ยาม นี่ไหนๆว่ามาขี่บิ๊กไบค์เนี่ยแรงบันดาลใจให้ขี่บิ๊กไบค์นี่คืออะไรเนี่ยของคุณคิงเนี่ย
ก็ แรงบันดาลใจผมครับ
ใช่
ก็จริงๆส่วนใหญ่แล้วก็มีคนแถวบ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่เขาขับเขาขับบิ๊กไบค์อยู่แล้ว
มีผู้ใหญ่ขับบิ๊กไบค์แล้ว
อืม
ใช่
มีกำนันไหม
อ่ากำนันกำนันผมไม่เห็นนะผมผมเห็นแต่ผู้ใหญ่
ไม่เห็นนะ เพราะกำนันไปเต้นกำนันสไตล์อยู่ใช่ไหม
เลยเป็นจุดเปลี่ยนให้รู้สึกว่าเออตัวเองเนี่ยเริ่มเข้ามารักบิ๊กไบค์ใช่ไหมครับอืม
เท่ ใช่ใช่ส่วนหนึ่งก็คือการขับมอเตอร์ไซค์ผมว่ามันเท่อยู่แล้ว
อ๋อ
จะรถอะไรมันเท่อยู่แล้ว
อืม
ผมว่ามันมันเป็นสไตล์ที่ใครๆก็อยาก ใครๆก็ชอบสำหรับผู้ชายนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็มีเยอะนะ
อืม
ผมเห็นผู้หญิงขับก็เยอะขับเก่งด้วย
อืม อืม
อืม
คุณก้องเหรอครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ครับแรงบันดาลใจของคุณก้องคืออะไร
ก็ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กครับสมัยเรียนมัธยมเห็นเขาขี่กันดูหนัง
อืม อืม อ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คอลัมน์ไหนครับกังฟู <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะโอเค
อ่ะดูหนังอะไรครับที่ว่าหนังเนี่ย
ฮะ
หนังอะไรที่ว่าดูเนี่ย
เอ่อผู้หญิงห้าใครจะแตะนะครับ
อ๋อ
ที่ขับ
อ๋อพี่
บิ๊ก
พี่หัว
หลิวพี่
ไบ
ตะหลิว
หลิวพี่หลิวพี่หลิวพี่
ค์ครับ
พี่
หลิว
แล้วก็มี
หัวตะหลิวนี่เอง
อืม
ความฝันที่อยากจะควบ
ควบ
มันออกไป ตะเวนทั่วไป
อ๋อที่
อืม
ควบคุมพละกำลังของมันนะครับ
ที่เขาขับแล้วถังแก๊สทุ่มหัวใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้ในในหนังเลยนี่ในหนังอืม
แล้ววันนี้ก็ได้ขับจริงๆก็รู้สึกเออมาถึงฝันแล้วครับ
อืม คันแรกที่ได้จับอะหลังจากดูเรื่องหลิวเตอร์หัวเนี่ยคือรถอะไรครับ
ก็เป็น Honda Super โฟร์ Tech สามอะครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าจะเป็นปีเก้าสี่ครับใส่แฟริ่ง
อ๋อสายไฟลิ่งเด็กอ่ะ
ครับ
ทำไม
<laughs> แล้วคุณคิงอะครับคันแรก
ก็ซูเปอร์โฟร์เหมือนกันครับ
ซูเปอร์โฟร์ปีไหนครับ
จริงๆมันเป็นปีมันมันเป็นปีเก่านะผมว่าผมผมน่าจะสองน่าจะปีเก้าแปดป่ะ
ไม่ผมผมไม่ได้ไม่ได้ขี่กับคุณผมไม่รู้อยู่แล้ว
อ่ะ อ้าวรถคุณคิงนี่รถคุณคิงมันต้องจำไม่ได้ดิ
มันมันนานแล้วไงผมผมก็จำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นปีเก้าแปดแหละปีเก้าแปดก็มาเริ่มพอ
อืมอ่าปีเก้าแปด
Super Four ปุ๊บก็มาเป็นฮายาฮายาสองพันหนึ่ง
โอ้โหกระโดดข้ามซีซีเลยซีซี
กระโดดข้าม สี่ร้อยมาเป็นตัวพันเลยใช่
จากสี่ร้อยมาเป็นพันสาม
แล้วรอดไหม
คือ
แล้วก็ยังยังอยู่คุณ
รอดไงก็นั่งอยู่กับคุณเนี่ยแหละ
อ๋อแล้วคุณก้องอะครับจากตัว Super Four ตัวเก่าใส่ fairing จีนขยับมาเป็น
ก็เป็น Blackbird ครับปีสองพันครับ
โอ้โหมีวิวัฒนาการ
แล้วก็มาฮายาปีสองพัน แล้วก็ไปฮายาปีสองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก
อืม
มาจบที่ศูนย์แปดครับ
อืม เปลี่ยนชุดสีใช่ไหมครับอันนี้เปลี่ยนชุดสีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ล้มบ่อยไง
อ๋อเปลี่ยนจากสีอย่างเดียวใช่ไหมอ่าฮะ
พอเปลี่ยนเป็นฮายาศูนย์แปด ก็รับสภาพไม่ไหวกลับมาขี่ฮายาศูนย์เจ็ดเหมือนเดิม
อืมเพราะ
เพราะอะไรถึงรับไม่ไหว รถมันดีเกินไปสำหรับคุณ
ครับ
บ่าหมดตังค์ครับ
หมดตังค์ครับ แล้วก็ขี่ฮายาเนี่ยแหละครับ
เอ่อ
รู้สึกว่ามันใช่ที่สุดแล้ว
อืมอืม
แล้ววันหนึ่งมันก็ผันตัวกลับมาเปลี่ยนขี่พวก V-Twin เครื่องบ็อกเซอร์อะไรพวกนี้ก็รู้สึก
อื ม
ติดใจอารมณ์ของมันนะครับ
คุณก้องครับถ้าเกิดว่าผมให้เลือกรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ได้แล้วกันบนโลกเนี้ยคุณจะเลือกรถอะไร
เลือกมาทำไมเลือกมาขายเหรอ
ก็คง
อ่ะคุณเลือก
อาจจะเป็น Honda Goldwing อะครับ เป็น Touring คันใหญ่ๆ
อืม
ขี่สบายๆ เดินทางสบายสะดวก
อืมเพราะ
ครับ ชอบครับ
อืมชอบ
ถ้าไม่ชอบคงไม่ขี่อะครับ
โอเคครับ
อืม
แล้วบั้นปลายชีวิตนะครับ
ตายเลย
บั้นปลายชีวิต
อ่าถ้ารถที่ขี่คิดว่าขี่สบายที่สุดคือรถอะไรครับ
คง คงเป็นวีลแชร์ครับ
โอ้โหเข้ากันเลยเนี่ย
โอ้โห ว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อคำตอบที่มีเหตุผลนะสุดท้ายบั้นปลายชีวิตร่างกายเราก็ไม่มีแรงแต่เรายังได้ขับขี่ใช่ไหม
สักพักรถมันก็จะเปลี่ยนเป็นเตียงอะครับ
นะ
อืม
นี่ไงคุณ
ก็ดูดิเดี๋ยวฮะเล่นกล้ามแขนเห็นป่ะเตรียมวิวแชร์เลยพารา
ดูคุณสังเกตแขนเขาดิ เขาเล่นรอไว้แล้วเห็นไหมเขาเล่น
อืม
ลิมปิกปีสองพันสิบ
รอไว้แล้ว
อืม
หก
อืม
อืม
ร้อยเมตรนี่เขาจะไปละพอไปก่อน
อืม อืม ส่วนคุณคิงอะครับ
ครับ
ถ้าให้เลือกรถบนลิบนโลกเนี้ย
ให้ผมออกออกจะแนวออกแนวบ้าๆหน่อยน่าจะเป็น Ghost Rider
อืมเพราะอะไรครับชอบชอบไฟ
อืมมันมีมันมีไฟครับใช่
เป็นคนชอบชอบ
อืม
ชอบใช่อืม
เล่นกับไฟ อือหือ
บั้นปลายชีวิตอะครับ
มันไปชีวิตเหรอครับ
อืมถ้าเกิดรถที่คิดว่าขับขี่สบายแบบยังจะพาสังขารเราไปเที่ยวไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงเป็นคงเหมือนกันวีลแชร์แต่เป็นไฟฟ้ามั้งครับ
นี่โอ้โห
ผมว่าเขาข่มคุณนะตอนเนี้ยเขาข่มคุณนะเขากำลังจะบอกว่า
ผมเลยนะเนี่ย
อ๋อ
บ้านเขามีฐานะ
อ๋อ
อ่ายากจน
โอ้คุณนี่ตัวยุเลยเนี่ยอืม
อืม มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะผมว่า
อืม
ต้องโง่ด้วย
อืม
อ่ะคุณคิงถ้าให้เลือกได้เนี่ยมีสาวซ้อนท้ายคุณอยากให้สาวคนใดมาซ้อนท้ายคุณ
โอ้ ครับ โอ้นี่เลยครับ
ประเภทไหนดีกว่าต้องถามเขา
ประเภทสอง
สาวประเภทไหนดีกว่าต้องถามเขาอย่างนี้
สาวไส้ให้กากินอย่างนี้ไง
อ่าโอ้
เป็นไง
จบแล้ว
เป็นไงตลอดรายการจะเป็นไงคลาสสิก้ไหมเพื่อนผม
โอ เพื่อนเพื่อนคุณนี่พกมีดตลอดเลยนะแทงผมอย่างเดียวเลย
เออ เอออ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะสาวคนไหนสาวคนไหน
อ๋อ
ต่อต่อสาวคนไหน
สาวคนไหน
เลดี้กาก้าครับ
ยี่ยังไงล่ะคุณ
โอ้ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเขาบ้าดี
อะไรนะเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้คุณบอกผมว่าอะไรนะ
โอ้
ไม่ไม่ดูหนังหน้าเลยเขาบอก อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเลดี้กาก้าซ้อนท้ายคุณแล้วเนี่ย
โอ้ อ่าฮะ
จะพาไปไหน
พาไปไหนเหรอคุณก็ถามแปลก
อืมคุณพาไปไหน
ผมก็พาไปเรื่อยเลย
นั
เออ
เลื่อย่ไม้เหรอ
น
นะ
ก่อสร้าง
เป็นไง
อืม
เป็นไงทั้งทั้งเทปอะอย่างเงี้ย ส่วนคุณก้องอะถ้าเกิดให้เลือกสาวซ้อนท้ายจะเป็นใครครับ
อ้ำครับ
เฮ้ย
อ้ำ
อภิชาติเหรอ
ใช่ล่ำดี
โอ้โหชอบ
แล้วคุณจะพาไปไหน
พาไปโรงแรม
ขาว
ไปไหนนะ
ครับ ไปโรงแรม
โหคุณแรงไปวะเนี่ยไปทำอะไร
ๆโอ้โห
ไปกินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่โรงแรม
อ๋อเออใช่ใช่ใช่มีเหตุผลอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณคุณพาไปอวดรถคุณหน่อยได้ไหม
เออ
ได้ครับ
ได้ได้ครับ
แต่ก่อนอื่นฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยในเรื่องการขับขี่ครับ
มีสติก่อนสตาร์ท แล้วชีวิตจะไม่ stop
นี
นี่ตบมือหน่อย
่
แล้วคุณครับ
ที่เขาเขียนที่วัดหรือเปล่าครับเนี่ย
เออใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคุณก้องนะครับผมบอกท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็ขับขี่ปลอดภัยครับก็อย่าไปซิ่งมากครับ
อยากจะฝากอะไรครับ
อืม
ใช้สติเท่านั้นเอง
อ้าวเมื่อกี้ตอนหลังไมค์คุณไม่ได้บอกผมเนี่ยชีวิตชีวิตชีวิตมึงเอง
มีอะไรใส่ให้หมด
อืม
อ่ะโอเคอย่างนั้นรบกวนคุณก้องคุณคิงพาผมไปอวดรถทางด้านนู้นหน่อยได้
ได้
ครับ
ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้
เราไปดูรถของเขากันดีกว่าครับไปดูกันเถอะ
ครับผม
ครับ
คุณคิงครับไอ้สติ๊กเกอร์เนี่ยเป็นของแต่งด้วยหรือเปล่าแล้วมีไว้ทำอะไรครับ
นั่นมีมีถามอีกแล้ว
มันไว้ทำอะไรคุณ
ฮะ
มีไว้ทำอะไร
จริงๆอันเนี้ยมัน ผมไปเข้าสนามแล้วก็มันจะมีคลาสว่าอันเนี้ยเป็นคลาสอะไรเขาจะมีสติกเกอร์ตอนก่อนแข่ง
อืม อ๋อยังไงครับ
ก็คือถ้าเป็นคลาส A ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งคลาส B อีกสีหนึ่ง
อืม
คลาส C อีกสีหนึ่ง
แล้วนี่คลาสอะไรคลาส Z ป่ะครับ
ฮะ <laughs> นี่คลาส Z Z
อ๋อสเตอร์เนี่ยโอ้โหสีทองเหลืองอร่ามสวยเลยทีเดียว
อันนี้สตอนี้พี่ได้มาจากใด
อือฮึ เอ่
สเตอร์คุณ
อเอาสเตอร์ครับสเตอร์สเตอร์
ตัวสเตอร์เนี่ยคุณโอ้
อ๋อถ้าที่ผมเรียกสตอ
ก
โห
็
สีสวย
ก็ได้มาคือคือมันมันเป็นของเดิมนะแต่ว่าผมเอามาถอดเปลี่ยนใหม่ ก็คือตัวนี้
อืม
เดี๋ยวนะฟังฟังแล้วงงตกลงของเดิมหรือของไม่เดิม
มันจะ ไม่ใช่ไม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 ่อันนี้เป็นของใหม่ของแต่งเป็นของแต่ง
เอาของใหม่อ๋อของแต่งใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้ว
ของ
ทำไมต้องเปลี่ยนเป็นสเตอร์แต่งอ่ะพี่เพราะอะไร
คือเรื่องต้นเรื่องปลายมันค่อนข้างจะตอบสนองกับเราได้ดีพอสมควร
อ๋อ
ของเดิมมันค่อนข้าง ค่อนข้างจะต้นไม่ค่อยจัด
ไม่ค่อยจับ
ใช่
อืมแล้วว่าเนี่ยเปลี่ยนทั้งสเตอร์และสเตอร์หน้าเปลี่ยนไหม
สเตอร์หน้าก็เปลี่ยนครับสเตอร์หน้าโซ่ก็เปลี่ยนครับ
แล้วโซ่ล่ะ อ๋อเปลี่ยนยกชุดเลย
เปลี่ยนยกชุดเลย
อืม
อืมตามไม่มีนี่ใช้จริง
อืม อืม
ได้คือ
อ่ะพอเปลี่ยนยกชุดแล้ว
เออช่วง
พอเปลี่ยนยกชุดแล้วคือการขี่มันดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
พอสมควร
คิดว่าคุ้มกับตังค์ที่เสียไปไหม
คุ้มนะ
คุ้มใช่ไหมอ๋อ
อืมคุ้มคุ้มคุ้ม
อืมตัวนี้ มันตัดกับรถมากเลยมันมีไว้ทำอะไร
อ๋อ มันมี
ลุกขึ้นมาคุยกับผมเลยคุณ
อ๋อมันมีไว้เวลาเราขับนะครับมันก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 ันถังกันถลอก
อ๋อ
อืมแล้วก็ช่วยเวลาที่เราโยก
การอะไรถลอก
กันถังกันถัง
การถังถลอก
ไม่ใช่กันในนั่นถลอก
เนื่องด้วยจากอะไรถลอกมาถูครับ
เออนี่แหละหัวเลยแหละ
หัวเข็มขัด
เออใช่
คุณนี่
<laughs> คุณก็สื่อให้ผมไปเรื่อยแหละ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้เกียร์โยงนี้ก็คือว่ามันติดรถมาอยู่แล้ว
ใช่มันติดรถมาอยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วพี่ขี่แล้วมันเมื่อยไหมมันของแต่งมาอย่างเงี้ย
เมื่อยไหมเหรอไม่เมื่อยนะครับ
อืม ไม่เมื่อยใช่ไหมอืม
ใช่ใช่
อืม
คือมันค่อนข้างค่อนข้างจะสบายกว่า อืมสบาย
สบายเพราะพี่เคยลองกับพักเท้าเดิมแล้วมันสบายกว่า
ไม่เพราะผมนอนอยู่เฉยๆอืม
นอนอยู่เฉยๆอืม
ไปดีกว่าพอแค่นี้แหละ
ไป พอ
เบื่อมาละไป อ่ะขอข้อมูลจริงๆเกี่ยวกับเจ้าปี๊บเนี่ยมีไว้ทำอะไรคุณก้อง
ก็ไว้ใส่สัมภาระในการเดินทางอะครับ
อืม
สามวันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือน
อืม
ได้หมดนะครับ แล้วก็ประโยชน์จริงๆคือ
อืม
อาจจะมีกระเป๋า inner อยู่ข้างในถึงโรงแรมปั๊บเราก็หยิบเดินขึ้นไปเลย
อื
ตอนนี้ก็จะเป็น
ม
safety รถให้ด้วยก็คือคล้ายๆกันล้มอะครับ
คล้ายๆกันล้ม
ลงก็ปะทะรถเราก็รอดอะครับ
อ๋อแต่ไม่เหมือนไอ้คันญี่ปุ่นเมื่อกี้ใช่ไหมฮะกันล้มเขาจะเป็นอันเล็กๆอันนี้จะใช้ปี๊บแทนเลย
อ๋อ ครับ ครับ
อย่างนี้ ไม่เสียดายนะถ้าเกิดว่าใช้ปี๊บเป็นกันล้มมันค่อนข้างราคาสูงนะครับ
อืมเราก็ไม่คิดว่าเราจะล้มอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ผมคิดว่าเผื่อเขาล้มนี้เป๊ปก็ยังใช้มาคุมหัวต่อได้
โอเค อ๋อมันอายใช่ไหม
ใช้งานได้สองต่อใช
มัน่อายใช่ไหม
อ่าล้มเสร็จก็พังไม่ได้ครับคุมหัวแทนเลย
ต่อยพิธีกรได้นะครับผมไม่ว่าอันนี้
ใช่ไหม
อ๋อ
ได้อย่างนั้นผมถามนิดนึง
ครับ
คุณมีไว้ทำไมเนี่ย สามคัน ฮะ
อ๋อคันนี้
คุณมีไว้ทำไมสามคัน
คันนี้เป็นตัว limited นะครับที่ ได้มาเหมือนฟุกๆอะครับ ซึ่งมีประมาณสองคันหรือสามคันในประเทศไทยก็
อืม สองสามคันในประเทศไทย
เลย
มัน limited ยังไงอะ
ครับ
แล้วนอกนั้นนะครับ
อืมธรรมดาครับ
อ๋อแล้วนั้นธรรมดา
ก็มันมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากครับแต่พอดีชอบสีขาวแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ครอบครองก็เลย รับไว้คันนี้คันหนึ่ง
อ๋อ
เอาไว้ขี่
ทริคเล็กๆในการดูว่าเจ้า จี เอส เนี่ยเป็น limited มองตรงไหนครับ
มองง่ายครับแค่สี เพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วก็ปีคล้ายๆกันไม่มีอะไรแตกต่างครับนี่คือ จี เอส เอ ปี ศูนย์ห้า นะครับ
อืม
อันนี้ผลิตออกมาขายปี ศูนย์ห้า เหมือนกันนะขายปี ศูนย์หก
อ๋อ
ซึ่ง ศูนย์ห้า ผลิตออกมาเหมือนเป็นตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็หายไปอยู่ดีๆก็มีตัวนี้โผล่มากลายเป็นสีขาว
หายทำไมโดนขโมยเหรอ
อืม
มีพันสองมาขายพี่
อ๋อ บอกหายไปเพราะว่าโดนขโมยอะไรหายอ๋อ
ก็แตกต่างกันก็แค่ระยะเฟืองเกียร์ครับ
อ๋อ
คิดว่า อัตราทด
อืม
จี๊ดจ๊าดกว่านิดนึง
อืม
แล้วก็สีพิเศษนะครับ
ไฟเนี่ยจำเป็นต้องมีโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดวงอะไรอย่างนี้เลยไหมฮะต่อข้างเนี่ย
ถามว่าจำเป็นไหมถ้ารถเดินทางตอนกลางวันถ้าเราขับรถเก๋งเนี่ยเราหันไปมองกระจกอะเห็นไฟดวงเดียวก็คือเราก็จะคิดว่าเวฟ
กระสือ อ๋อนึกว่ากระสือ เห็นไปตรงนี้แล้วกระพริบผมนึกว่ากระสือ
ฮอนด้าเวฟแน่นอนเนี่ย
เวฟใช่ไหม
แต่ถ้ามาแบบไฟเยอะๆเด่นๆไกลๆอย่างเงี้ยก็จะระวังตัวครับมันก็ช่วย
อืม อืม
save เราได้
ที่โดดเด่นที่สุดนะแล้วมันแตกต่างจากคันอื่นเนี่ยผมเห็นเจ้าตัวเนี้ยเป็นสีรุ้งเลย ท่อเนี่ยโอ้โห
เป็นไทเทเนียม K Factory ครับ
ครับผม
อะไรนะเกย์ฟัคทอรี่
K K
อ๋อเคเคนะ
โอเคเออ ใส่เพื่อ
ก็ทดแรงม้าได้อัตราเร่งที่มากขึ้นนะครับ
อืมถ้ารบกวนเนี่ยอยากจะได้ยินเจ้าเสียงของท่อใบเนี้ยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืมรบกวนหน่อยครับ อืม
ดับเลย
โอ้ยเสียงมันอลังการอย่างนี้เลยเหรอครับ
ก็ดังแต่ท่อครับล้อไม่หมุน
<laughs> ได้แต่ท่อล้อไม่หมดอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
พอดีมันเป็นท่อที่ตรงรุ่นมาสำหรับตัวพันร้อยห้าสิบ จี เอส เอ นะครับแต่ว่าผมซน
อืม ผมซนใช่ไหมปกติปกติที่เคยเห็นเขาขี่
ผมเลยไปตัดออกครึ่งหนึ่ง
จี เอส มาคนขี่นี่เขาค่อนข้างสุภาพท่อนี่เขาจะไม่ค่อยดังอะไรมาก
อื มครับกำลังจะว่าผมถอยแล้วครับ
อ๋อเปล่าครับบอกว่าเออมันแปลกดี ถ้าให้เปรียบเทียบ feeling อ่ะแตกต่างกับรถญี่ปุ่นเยอะไหม
อืมแตกต่างกว่าเยอะไหมผมก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดจะไปวิเคราะห์รถ ว่ามันแตกต่างอะไรขนาดไหนแต่ว่า
เอาความรู้สึกคุณสิว่าที่ขี่อ่ะ
ความรู้สึก
แค่เมื่อก่อนเราขี่รถซิ่งซิ่งรถสปอร์ตเนี้ย
ส่วน อ่า
วันหนึ่งมันก็ต้องเบื่อครับจะต้องหารถที่มันถูกใจแล้วก็ลงล็อกกับเราพอดีขี่หารถสบายๆขี่แล้วครับ
อ๋อ ได้อย่างนั้นวันนี้ขอขอบคุณคุณก้องมากที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับรถเจ้า จี เอส เนี่ยยังไงขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับไปไงบ้างอ่านรถที่เขามาอวดกับเรา
โอ้โห บอกได้คำเดียวนะสุดยอดคุณผมโคตรชอบเลย
ชอบคันไหน
เจ้า จี เอส เอ็กซ์ อาร์ พัน เห็นไหมโอ้โห
อ๋อเคเจ็ดอะนะ
ใช่ไม่ว่าจะล้อไม่ว่าจะปั๊มโอ้โหทุกว่าทุกมุมผมไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเลยคุณ
อืม อืม
ส่วนเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะป๊าดมันจะใหญ่ไปไหนไม่ทราบ
นะล้มทีนะไม่ต้องยกเลย
เออแต่ชอบแต่ชอบแต่ผมชอบท่านผู้ชมครับถ้าท่านมีของดีอย่างเงี้ยอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับมาแบ่งพวกเราดูที่
เรียกคนช่วยอย่างเดียว ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิกะไบต์ นะครับ
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมีของดีอย่าเก็บไว้คนเดียวเอามาอวดกัน
ครับมาอวดในรายการกันเรากันดีกว่า
ช่วงต่อไปช่วงหมอมอเตอร์ไซค์นะครับพบกับคุณหมอ
พบกับ คุณหมูอ๋อ
หมออูครับจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเจ้าบิ๊กไบค์นะครับผม
ครับผม
ยังไงเจอกันช่วงหน้าครับ
ครับไปชมกันดีกว่าครับ